สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เรามาแวะทางไปโขงเจียม อยู่วัดอะไรนะคะเปเป้
ฮะ
วัดอะไรนะคะ
ว่าหยังก็ ข้อยลืมแล้วฟ้าประตูทอง
วัดวัดผาประตูทอง คืออยู่ที่โขงเจียม แต่ณตอนนี้มันเป็นแบบว่า
น้องหญิงอย่าดื้อ
อันนั้นน่ะนะพี่น้อง งามเดะ แต่ว่ามันอยากจะย้อนแสงแหน่ อา
จะบูชาปู่ศรีสุโธ
ไป นั่นไงธูปเทียนทางโน้น อืม โอ้ พู้นน่ะพี่น้อง กลางน้ำ ไป แม่บอกแก้ว เพิ่นว่า เออ คันอันนั้นน่ะพี่น้อง งามงาม มันก็ผ่านมาหลายเทื่อ เบิ่งเบิ่งเอาให้อุ๋งอิ๋งนำพู้นน่ะ ให้อุ๋งอิ๋งนำ
อืม คาถาจักรพรรดิเอาไปสวด
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ดี แบบแบบดี สวดได้เฮ็ดปฏิบัติได้นี่ทุกอย่างดีเบิด
ครับ
ค่ะ
อืม
เอา
ชื่อว่าวัดอิหยังเกาะคะคุณแม่
เอาสามอันก็ได้นะ
เอาเอาสามอันบอก
ชื่อวัดอะไรนะ
เอาสี่ก็ได้ครับให้แม่นำพอแล้วพอแล้ว
วัดบอก
ค่ะ
วัดผาประตูทอง
วัดผาประตูทองเด้อพี่น้องเด้
เจ
อ เส้นโขงเจียมนะคะ
เอาเอาสี่บ่
ครับเอาสี่ก็ได้
เอออ่ะ
เอาสี่เล
สี่มัน่หาพุ่นวะนี่เอาไป
ม
โอ้
อืม
แจกกัน
ขอบคุณหลายๆ
แถม
จ้า
ครับ
ไปแจกสวดย่ำสินอนย่ำเสาย่ำสินอนแจกเอาเหรียญหาใส่ในลูกเด้อ
อือฮึ
เสียเหรียญ
อืม
อยู่ในหน้ารถ
บ่ได้ถือเหรียญมา
อืม
อืม อุ๋งอิ๋งคะ ถือไปให้เสด็จแม่ด้วยนะคะ
ห้องเสด็จแม่เร็ว <laughs>
ชุดชุดหนึ่งมีมีขันห้ากับนี่คู่หนึ่ง
ครับ
อืม
เอา เอากี่ชุดนี่
เอาเอาสามชุดเลย
สามสามชุดค่ะ
อืม อืมชุดละเก้าสิบห้าโอ้เก้าสิบเก้าบาท
แล้วจันจิราเพิ่นสิเอาอยู่บ่
อืม
แม่จันจิราไม่ลงรถเดินไม่ไหว
บ่แนวพี่จันจิรานะ
อ่า เอาธูปธูป
พี่ อุ๊ย พี่จันจิราเอาหรือเปล่า
เอาอยู่บ่
ถามเบิ่งก่อน
เอาแล้วแล้วแต่สิอันสิว่าแต่ว่าแม่อยากให้เปิดแม่เจ้าบอกกล่าวแม่เจ้าก่อน
เอาอยู่ใช่ไหม
ฮะ
เปิดทิศเปิดทางให้แม่เจ้าธรณีนี่แล้วก่อนนี่อืม
โอ้ ครับ
ถ้าแม่เจ้าธรณีเปิดเปิดน้ำเพิ่นแล้วก่อน
ครับ
เปิดให้เพิ่นนำทางแสงสว่างเปิดทางให้เฮาคือเฮาสิเฮ็ดหยังเฮาต้องบอกเพิ่นกล่าวเพิ่นก่อนน่ะ
แม่นค่ะ
อืม
เอาหรือเปล่า เอาให้แม่ย่าด้วยไหม ย่านำสองสูตรเอานำกันเปเป้
เอานำกันก็ได้
เอาน้ำกัน
เอานำกันนะคะ เอา
ถ้านั้นเอาสองชุดเอา
เอาสองสูตรแม่
เอาสองชุดเอาแม่เด้อ
สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาไม่จำว่านี่ยี่สิบเอ็ดเด้อนี่เด้ออ่ะกับพันหาเลยเด้อ
จันจิรา
พันหาเอาเหรียญหาใส่นะ นี่
มีเล่นหาอยู่บ่
มี
เอาเหรียญห้ามาสอง
เออหา เอาสองชุดก็เอาเอาไปเลยเอาเลย
ยี่สิบเอ็ดดอกไหว้
อันนี้อันนี้แม่เพิ่นให้มา
เออว่าแม่เจ้าว่านี่
ครับ
เอาไปบูชาเอาไว้ทอง
พร้อมบอกสุด อืม
เออเก็บไว้ก่อน
แม่แจกแม่แจกหนังสือพร้อมไปอ่าน เออใช่
เหรียญหาใส่นี่แม่นบ่
แม่นแม่นใส่ขันหา
นี่พี่น้อง
เอาขันหานี่กับผูกยี่สิบเอ็ดดอกไปจุด เปิดทิศเปิดทางอ่านคาถาเพิ่นบอกคือบอกพระพุทธองค์เพิ่น
ค่ะ
ทำไมน่ารักจังเลย
อืมติดขัดสิ่งใดก็ขออัน
สวัสดีคุณยายสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน
มีกระไพ่แซกอยู่บ่แม่
สวัสดี
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะสวยๆก่อนโอ้ยอยากอาย
ไพ่แซก
สวัสดีค่ะงามๆก่อนเร็วๆไปเขาเขาโรงเรียนนี่ครู่พาว่าเฮ็ดครู่พาเฮ็ดแนวใด
สวัสดีค่ะก่อนลูก
จังอันไหว้
สวัสดีค่ะอยากอาย
โอ้ยอยากอาย ม่วน
น่ารักไหม
อีกจุดเนาะ
อืม
อืมค่ะ
หนึ่ง
เอาเลยครับแม่
สองสาม นั่นนี่จ้ะ
ก็ใส่ระบอ
สาธุสาธุอายุอายุโนสุขังพลังสุขัง
ได้เลย อันนั้นใส่คันของเจ้า
หนึ่ง
แล้ว
สองสามสี่ห้า
อันนี้คู่หนึงเนาะ
เออเอาอันนี้คู่นึงนี่เลือกเอาเลือกเอาจะเอาคู่ใดก็เลือกเอา เอาอันเอาถูกไปจุดไม่เจ้านี่ก่อนจังต้องเอาไปจุดพระพุทธองค์พระปู่แม่ย่า หนึ่ง
เออเดี๋ยวไปไหว้เพิ่นก่อนเนาะ
เอาแม่เจ้าธรณีก่อนคุณชาย
ดูดีๆมันจะแตก
อ่า นี่แม่เจ้าธรณีอยู่นี่นี่
จุดไม่เจ้าเท่านี้ก่อนเอาขันหาไปเออ เดี๋ยวจะมาเอาอันนี้ไป
วัดที่สวยนะคะ คือเขาผ่านหลายรอบแล้ว
มาหาย่ามากับย่า
นี่ไหว้เจ้าแม่ธรณีก่อนนะคะพี่น้อง คุณนะ เป็นว่างเป็นน้ำ คือเราผ่านไปโขงเจียม หลายครั้งแล้วนะคะพี่น้อง ใจคะ
ฮะ
มี
ใส่สูทก่อน
เลขทูปด้วยโอ้
หลวงพ่อท่านพูดว่า คนไหนอยากเบิ่งดวง เอานกดาวมาตั้งอยู่นี่เด้อ คนไหนอยากเบิ่งดวงเบิ่งน้ำ โลก
นั่งลงก่อนเข้าไป
ให้หนังสือมานำพี่น้อง สวยมากเลยเป็น พี่น้องนะ แต่มีเวลาหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า จะต้องเดินทาง ขึ้นรถขึ้นรถอย่างงู้นอย่างนี้
ไปเอาไปเอาไปเอาไปที่นี่ไปออกไป
พี่น้อง หาพอกันคลิปหน้าเด้อจ้า มาเร็วมาเร็วขึ้นรถเร็วๆ เดี๋ยวใหญ่เป้ก็มา
ไปไปกินรถกินรถแบบกินรถกินรถมาเมื่อมาขึ้นรถ
ไป ไปละแม่แม่อยู่ใส่ เอ้าแม่ก็ขึ้นแล้วตัวนี้นะ
มามามาบานนี้ก่อยมามา
เอามาคืนมาคืน
มามาขึ้นรถใหญ่กว่าเฮาขึ้นรถขึ้นรถบานอิงมาเมื่อน้องสิอยู่กับปูกับพาอยู่นี่กับพี่บ่ายอยู่นี่
อืม
พ่อพามานี่ก็เป็นเนี่ย แม่ มาให้มานำมามา
ไม่เอา
พยศนั่นแหละ
สวัสดีค่ะพี่น้องพอกันคลิปหน้าจ้า
เขามีของขายจะบ่อยู่ห่ะ
ไม่คือพยศแล้วคนพยศ
เอ้ยของเพิ่นเอาแต่น้อยใหญ่ๆอยู่ดีตัว
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้คุณชาย
อืมสวัสดีครับ
ไปหาหน่อไม้มา กับแม่จันจิ
โอ้ย
บ่ไม่ตัว
ลา
เพิ่นได้มีแต่น้อยใหญ่ๆตายถ้านี่ได้มีแต่นอเล็กๆบาดบาด
ผักบอบะ
อ่าบ่ได้ตัดหางอีก
บ่
บ่รวมแล้วคอย แบ่งกับอันจิราแต่ตัวนี้ที่บ่ต้มเลย
เพิ่นเอาได้ต้มเลยติน่ะ
อืมบ่ได้
ไปเปรี้ยวตัวนี้เลยไปต้มเลยเอาเข้าตะกร้าเลย ไปเปรี้ยวเข้าตะกร้าเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาเอาตะกร้ามาให้พรุ่งนี้
เอาคือเอาให้
เนี่ย
เอาเอาใส่กระตาเลยติล่ะ
เออ
เบิ้นยังมาส่งเนาะ
แมน
อุ้ยบอกว่ามีแต่ในใหญ่เป๋ของคนมีแต่ในน้อย
ไอ้หน่อยแถมโบตัดหัวตัดหางพร้อม กระดาษบ่ต้องการ <laughs> เพิ่นนะแม่ยาเพิ่นเบิดกับสิเว้า
น้อยเกินนี่ไม่อยากเอามาหยังน้อยๆนี่
น้อยๆก็ฟันฟันต้มได้อยู่
บ่ฮู้บ่ฮู้
นี่พวกนี้เป้พา
บ่ฮู้นะแม่ตุ้ย
พาไปหาที่แต่ใหญ่ๆ
พ่อเนาะ
คุณน่ะเพิ่นตีบาดนี่นะ
ตีตัวเขาหาเนาะเป๋นี่เบิ่งแน่
นานเห็นบอกเพิ่นย่องเจ้าของเละ
พ่อละ อันนี้จะไว้ต้มเด้อ พ่อละ
ไป
เอาไปเพื่อยายแหล่น้ำแน่
พ่อละนะ
เอาอีกเอาอีกเด้อเอาอีกเด้ออย่าเอาหน่อย
เอาอีกเด้อเอาอีกเด้อ
เอาเรียกมันอยู่ไหนนะเอาเริ่มมาไปสู่ใส่ต้มไหมไม่
เอาเลยติล่ะ
คักบอบาดนี่คักบอ
ใหญ่ เอาโลด
นี่หัวหางก็ไม่ตัดนะแม่ตุ้ยนะ
พี่พี่ของเราหามาไม่แต่ใหญ่ๆเป๋
นั่น
มาห้องเพื่อนเขาหลอกแค่แหละ
นั่นแน่
ก็นี่จะไปแกงบอกไปฟันต้ม
<laughs> มาหอดละตีกัน
เอาไป
โอ้ยเขาหลอกแค่แหละก็เก็บมาบานะเบิ่งนี่
เอาอีกไปละเป้
บ่บ่
เอาอีกเอาอีกเอาไปไม่ใหญ่เดียวนะ
พ่อละนี่นี่นี่
นี่นี่ห้องต้มตัวนี้จังกินไปแต่แซ่บ
อาที่เมื่อเมื่อล่างแล้วก็ต้มไว้เลย
เขาตัดหัวตัดหางด้วยนะ
เบิ้นเศร้ายัง
เอาพอแล้วจะ
เบิ้นเศร้าบ่ได้ยังไง
นี่
ไปแกงซ้ำ
ไป
ไป
นั่นเลยป่ะ
ขอบคุณแน่นอนกว่าที่พาไปเที่ยว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ เว้นเที่ยวเห็นหน้าบ่ายคนเดียว
อิงกลับกันเด้ออิง
ยังไงบ๊ายบาย
ไม่หยังคือบ่เอาอีกเป้
บ่บ่พ่อแล้ว
ไปแล้วพาไปเที่ยว
ฮะ
จ้าก่อนลูกจ้าก่อน
ขอบคุณนั่นนะ
ไป
มันเบิดแล้วมันเบิดกินมันนำทาง
เอาเครื่องเครื่องไปหลายเท่าไหร่
นี่พี่น้อง
อยากได้อะไรเพิ่นเอาอีกเพิ่นก็บ่เอาน่ะแม่คือเอาเบาอีก
มาโจทย์ไม่เอาไปหลายเท่าไหร่
ไปเอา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 
เอาใส่กระตานี้
เพิ่นจะเอาไปแจกไผ
พ่อแล้ว
เพิ่นจะเอาไปแจกไผ
มันหลายโพด
บ๊ายบายจันจิลา ดีจ้าพี่น้องนี่เรามีไฟจ้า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  ต้มหน่อไม้ ล้างแล้วเว้ย ต้มแล้วบัดนี้ น่านะ
ไปปะ ไปไป เอาไส้ดังบ่ายไว้แล้วบ่ เอาไส้ทานมาบ่ เอ้าคือบ่ดัง
เอาแก๊ส
บ่แก๊สยัง
อืม ตอนนี้ คุณจอยกำลังดังไฟ ดังไฟต้มหน่อไม้เด้อพี่น้อง กับข้าว กับข้าวแม่เขามีมาให้แล้วนะ ตรงโน้น
บ่พุ่มไปใส่
พ่อภูมิไม่ทราบค่ะ อยู่บ้าน บ้าน
อ๋อ ยางก็บ่มี